โอเคครับ
โอเคพี่
บิวครับพูดถึงในภาพรวมเลยของเราสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้อะค่ะเราได้อะไรมากกว่าที่เราไปแข่งขันคือการแข่งขัน
ครับก็ โดยรวมถือว่าผมถือว่า ดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากที่ได้เข้าร่วมโอลิมปิกครับเพราะได้เจออ่านักวิ่งที่ชั้นนำของโลกก็ไม่ใช่แค่นักวิ่งครับมีนักกีฬาอื่นด้วยที่แบบว่าเราอาจจะเคยดูเขาพวกบาสเกตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้เจอเขาด้วยเป็นถือว่าดีใจมากที่เราได้เจอเขาครับ
ครั้งนี้ครับเราได้ไปวิ่งกับเขาเราได้ผ่านเขาไปถึงได้วิ่งสองครั้ง มันเกินความเป้าหมายที่เราวางไว้ไหม
ก็เกินเป้าหมายที่วางไว้อยู่ครับเพราะว่าเพราะว่ารอบคัดมันก็หนักมากๆแล้วครับก็มาเอาแค่อันดับสามอันดับแรกก็ถือว่าในนี้ผมก็ถือว่ามีตัวเต็งที่ลงวิ่งลงเก้าเต็มเลยก็ถือว่าตัวเองผ่านเข้าไปรอบรองได้ก็ถือว่าโอเคกับตัวเองมากๆแล้วครับ
ตอนที่วิ่งในรอบรองครับเป็นยังไงครับความรู้สึกตอนนั้นมันกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
แต่ผมไม่ได้กดดันครับถือว่ามันตื่นเต้นมากกว่าเพราะคนข้างๆผมก็แบบว่าเขาก็ได้แบบวิ่งกับ Usain Bolt มาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยครับว่าเราก็ได้วิ่งแบบระดับโลกก็เขาก็จะกลายเป็นแบบตำนานแล้วเขาก็อายุเยอะแล้ว
เราเรียนรู้อะไรมากคะจากการแข่งขันครั้งนั้นในรอบนั้น
ก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่ผมจะเรียนรู้ด้วยการวอร์มของเขาครับต่างๆว่าเขาวอร์มยังไงก่อนลงสนามวอร์มแบบนานแค่ไหนแบบว่าที่แบบว่าให้แบบพร้อมกับตัวเองมากที่สุดอย่างเงี้ยผมก็ดูของระดับโลกทุกคนเลยครับที่เขาวอร์มกันอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างวอร์มแบบว่าไม่เหมือนกันด้วย
กับผลงานที่ทำได้ฮะถือว่าเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าตั้งใจไว้เราซ้อมไว้หรือเปล่า
ก็ ที่ตั้งเป้าไว้ก็อ่าอยากจะลงเก้าใช่ไหมครับก็มันจะอ่าอาจจะยังไม่ถึงฝั่งครับก็แต่เป้าหมายก็ยังมีเป้าหมายที่ในการซ้อมคือการออกตัวครับที่ผมแบบว่าทำได้เกินคาดมากๆเพราะว่า reaction time ผมก็ถือว่าดีขึ้นกับแต่ก่อนมากๆด้วยครับ
มีอะไรฝากบอกแฟนๆไหมคะติดตามเชียร์เราอยู่เยอะมาก
ก็อยากจะขอบคุณแฟนกรีฑาไทยทุกคนก็ฝากเชียร์ผมที่ที่คอยเชียร์ผมแล้วก็ที่เป็นครับเราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดนะครับผมก็อ่าก็รอเชียร์ผมในแมตช์นั้นครับเพราะว่าจะมีเยาวชนโลกที่แข่งที่เปรูด้วยครับ
ๆ ครับ